ใส่แล้ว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 
ฉันใกล้จะถึงแล้ว อุ๊ย แค่นี้ก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ครับเมนูอาหารเลือกก่อนนะครับ
เลือกได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ เต็มที่เลยครับ
อยากกินอะไรเป็นพิเศษครับ
เดี๋ยวดูก่อนค่ะ
ไหนคุณบอกว่าคุณจะไปคุยงานกับลูกค้าไงผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
ฮะ
นี่ภรรยาคุณเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ แล้วตอนนี้นะฉันก็กำลังท้องอยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
คุณคุณจะทิ้งฉันกับลูกแบบนี้ไม่ได้นะ
หืม มีเมียมีลูกแล้วยังจะกล้ามานัดเดทกับฉันอีกคุณนี่มันทุเรศจริงๆเลยอะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คุณ คุณเฮ้ย คุณครับ เดี๋ยวก่อนสิครับคุณ คุณ คุณ
อ่ะใช้ก่อนสิ
เฮ้ย ทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ คุณมาทำลายเด็กของผมทำไมเนี่ย
นี่ ฉันกำลังช่วยคุณอยู่นะผู้หญิงคนเมื่อกี้กำลังหลอกคุณต่างหากล่ะ
นี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันน่ะประสบการณ์เยอะคนแบบนั้นนะจะต้องตกเป็นเหยื่อของฉันแน่นอนฉันไม่พลาดหรอก
อ๋อ ไงก็ ขอบคุณนะครับ
ฉันไปละแฟนฉันรออยู่อ่ะบาย
เออคุณ คุณ
ที่รักเดี๋ยวเราจะบอกวิวยังไงดีอะถ้ามันรู้ว่าเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมันโมโหแน่เลย
เดี๋ยวพี่เป็นคนคุยกับมันเอง ไม่ต้องห่วงหรอกนะ พี่จะไม่ปล่อยให้คนอย่างมันเนี่ยมารังแกที่รักของพี่ได้เป็นอันขาด
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
งั้นฉันก็ขอประกาศตรงนี้เลยนะว่าเราสองคนเนี่ยเลิกกัน
พี่ผา
ได้ ในเมื่อเธอเห็นทุกอย่างแล้วแล้วก็ ฉันก็ไม่จำเป็นจะต้องเล่าให้เธอฟังแล้วสินะ เพราะว่าฉันกับซี เราสองคนจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้ว
งั้นฉันก็ขอให้พี่เนี่ยแก่เร็วๆนะ จะได้จากโลกนี้ไปเร็วๆ
ใจเย็นสิคะที่รัก นี่วิวฉันรู้นะว่าแกทำใจไม่ได้อะฉันผิดเองแหละที่ไปแย่งสามีแกมาถ้าแกอยากเป็นเจ้าสาวมากเนี่ยก็มาเป็นเพื่อนเจ้าสาวงานฉันสิเดี๋ยวฉันจะตัดชุดสวยๆให้เลยดีไหม
ฉันคงไม่รบกวนแล้วล่ะจ้ะ พี่ผา จริงๆแล้วเนี่ยฉันก็ต้องเตรียมตัวแต่งงานเหมือนกันนะ พ่อกับแม่ฉันน่ะหาสามีไว้ให้คนนึง ทั้งสูงกว่าหล่อกว่าแล้วก็รวยกว่าพี่ด้วย ที่ฉันมาวันนี้ ก็เพื่อที่จะบอกพี่เหมือนกันนี่แหละ
โธ่โธ่นี่ เธอคิดว่าฉันจะเชื่ออย่างนั้นเหรอ น้ำหน้าอย่างเธอเนี่ย จะหาผู้ชายดีๆที่ไหนได้
ฉันไม่มีเวลามาล้อเล่นกับพี่หรอก วันที่แปดเดือนหน้าเนี่ยแน่จริงก็มางานแต่งฉันสิฉันจะรอพี่นะ แล้วก็นี่ อย่าลืมใส่ซองด้วยล่ะ
เออคุณครับ เมื่อกี้ทำกระเป๋าตังค์ตกไว้นะครับผมมาคืนให้
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย อะไรเนี่ยคุณ
คุณก็หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดว่าจับแต่งตัวเนี่ยต้องดูดีแน่นอนเลยอ่ะ คุณแต่งงานกับฉันปะ
ฮะ
ปะ
เอ้ยคุณ
อ่ะ นี่เป็นสัญญาจ้างหนึ่งปีหลังจากจบจากงานแต่งเมื่อไหร่เนี่ยฉันจะจ่ายค่าจ้างให้กับนายเอง
โอเคผมไม่อ่านหรอกเดี๋ยวผมเซ็นเลย
อืมทันใจดีเออเราสองคนเนี่ยต้องเตรียมตัวสำหรับงานแต่ง นายนายต้องดูแลตัวเองดีๆด้วยนะเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเจอญาติฉันเยอะเลยอะ
วางใจได้คุณผมไม่ทำให้คุณเนี่ยเสียหน้าแน่นอน ปากกาไม่ได้เดี๋ยวผมเซ็นให้
เอ้า มาแล้วเหรอ ยินดีด้วยนะเพื่อน ขอบคุณนะเชิญด้านในก่อนเลย
ใช่ครับ
เอ้า นี่พวกแกสองคนแต่งงานกันจริงเหรอเนี่ย
เป็นไง เจ้าบ่าวฉันเนี่ยหล่อกว่าพี่ตั้งเยอะใช่ไหมล่ะ
<laughs> ฉันจะบอกอะไรให้นะ ผู้ชายที่มันไม่เอาไหนเนี่ยมักจะใช้หน้าตาหากินแบบนี้ตลอด นี่ เธอดูนี่สิ ของขวัญวันเกิดที่ฉันซื้อให้แฟน ราคาหลักแสนเลยนะ
วิวสามีแกเคยซื้อของแพงๆแบบนี้ให้ปะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมยกโรงแรมนี้เป็นของขวัญให้วิวแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นค่าสินสอดอีกชิ้นหนึ่งแล้วกัน
โอ้บิวสามีเธอที่ขี้โม้ไม่เบาเลยนะแต่ขอโทษด้วยนะเผอิญว่าฉันรู้จักกับผู้จัดการโรงแรมนี้พอดี ผู้จัดการครับ
อ้าว มีอะไรกันเหรอครับ
บอสครับ
ยินดีด้วยครั้งนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
นี่นายเป็นบอสโรงแรมนี้จริงๆเหรอ
ใช่ครับ ผมเป็นเจ้าของโรงแรมนี้เองครับแล้วผมก็ยังมีทรัพย์สินอีกมากมายด้วยนะครับ คุณคือคุณวังผาใช่ไหมครับ ถ้าผมรู้ว่าคุณจะรังแกวิวตั้งแต่แรกเนี่ย ผมคงไม่ให้วิวเนี่ย ไปเจอคุณหรอกนะครับ
อ๋อ คุณคือคนที่ให้ของฉันวันนั้นเหรอ
ยังไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่แฟนเก่าอย่างคุณเนี่ย ยอมถอยออกไป ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผมคงไม่ได้เจอกับวิว
ฉันจะบอกอะไรให้นะเพื่อน ผู้หญิงคนนี้ เป็นคนขี้สงสัยยังไม่พอนะ มีอารมณ์แปรปรวนและที่สำคัญเนี่ยเป็นคนเห็นแก่เงินด้วย ถ้านายแต่งงานกับเธอแล้วก็ มีหวังเสียใจภายหลังแน่นอน
<laughs> ผมว่าผู้ชายที่เลิกกับแฟนไปแล้วเนี่ย และยังใส่ร้ายแฟนเก่าอยู่เนี่ย ใครที่อยู่ด้วยเนี่ย คงเสียใจน่าดูนะครับ แล้วผมจะบอกอะไรให้นะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย วิวคือผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบที่สุด ผมว่าคุณเองเนี่ยแหละครับที่ตาบอด มองไม่เห็นความดีของวิว
พอแล้วนะพี่ผา ฉันแนะนำให้พี่เนี่ยกลับบ้านไปส่องกระจกดูตัวเองบ้างนะ ทำตัวให้มันดีๆหน่อย ไม่ใช่แต่งตัวเลอะเทอะเหมือนขยะแล้วยังมาพูดมากในงานฉันอีก ส่วนเธอก็อีกคนนะสิสร้อยที่เธอใส่อยู่เนี่ย พี่ผามันขอคืนจากฉันไปให้เธอ ของมือสองเนี่ย ยังจะกล้าใส่มาโชว์ในงานนี้อีกเนาะ
อีนี่ผาสร้อยของคนอื่นจะให้หนูใส่อีกเหรอหืมไอ้บ้า
สี สีฟังให้ก่อนสี
ที่รักคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันคนอื่นรออยู่
โอเคค่ะ